ไม่ได้ไปกวนเขา
น้องเกลตามแม่ชมเข้าฟิตเนส สร้างมีมใหม่ไวรัลอีกแล้ว น้องแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ ยืนหนึ่งซุปตาฟันน้ำนมที่มาแรงแห่งยุคจริงๆ จนตอนนี้ฮอตแซงตัวมัมตัวแม่ชมพู่อารยาไปแบบไม่เห็นฝุ่นแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปหมด โดยเฉพาะกับท่าก้นเด้งที่ถูกอกถูกใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองล่าสุดค่ะมีโมเมนต์มาให้แฟนคลับได้อมยิ้มกันอีกแล้ว เมื่อน้องเกลตามคุณแม่ชมพู่ไปฟิตเนสไปออกกำลังกาย เผยคลิปความน่ารักต่างๆของน้องเกลที่สนุกสนาน enjoy กับที่นี่มากๆ ได้เจอผู้คนได้ทำอะไรที่แปลกใหม่ ซึ่งน้องเกลก็ได้ไปทำท่าออกกำลังกายตามแม่ชมอย่างจริงจัง แต่ผลที่ได้ออกมานั้นทำเอาแฟนๆที่ดูแอบหัวเราะตามกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะบางคอมเมนต์บอกว่าเกลผอมตามพี่ยุแน่ ตำนานยุผอมเพราะออกกำลังกายครับบางคอมเมนต์บอกว่าตีลังกาสามตลบไปเลยนอน เจ๊เกล enjoy กับทุกกิจกรรมจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าอะไรคือล้มแล้วหัวขมำไม่ต้องห่วงเกล เกลชิล บางคอมเมนต์บอกว่าเกลสู้ชีวิตมากลูก และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
เด้งหนึ่งให้แม่ทีหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้ไปกวนเขา